ท่านสมชาติเตชะถาวรเชิญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพ ผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตที่หนึ่งพรรคก้าวไกล ในวันนี้ผมขออภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรา สิบเจ็ด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในหมวดของกรมทรัพยากรน้ำครับท่านประธาน ขอสไลด์ด้วยครับ สไลด์แผ่นต่อไปเลยครับ ผมได้ตรวจสอบพบความผิดปกติของอะไรครับท่านประธานผมได้ตรวจสอบพบความผิดปกติของรายการค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาระบบเตือนภัยน้ำท่วมดินถล่มหรือที่เรียกว่า Early Warning กล่าวคือข้อที่หนึ่งครับ โครงสร้างวิศวกรรมของอุปกรณ์ ไม่เหมาะสมกับสภาพการใช้งานในประเทศไทยและสองเงื่อนไขการประมูลเอื้อให้เกิดการผูกขาดและไม่คุ้มค่าใช้จ่ายเนื่องจากทำให้ต้องมีการซ่อมแซมบ่อยหรือไม่ครับขอสไลด์ผ่านไปด้วยครับ ขออีกแผ่นหนึ่งครับ ผมยังได้พบความผิดปกติของข้อกำหนด ที โอ อาร์ ของผู้ว่าจ้างในปีปัจจุบันครับ ซึ่งระบุมาตรฐานการกันน้ำไว้ว่าด้านหน้าจอแสดงผลกันน้ำ ได้ตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า และด้านหลังจอแสดงผลได้ตามมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบ ขอสไลด์แผ่นถัดไปครับ เมื่อผมย้อนไปดูข้อกำหนดทางเทคนิคของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่มีการว่าจ้างให้มีการศึกษาและออกแบบระบบทั้งทางด้านเทคนิคและรายละเอียดของงานดังกล่าวโดยในปีนั้นระบุให้กันน้ำตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า เท่านั้น โดยไม่มีคำว่าและ ไอ พี ยี่สิบ แต่อย่างใด ขอสไลด์แผ่นถัดไปครับ ด้วยความสงสัยผมจึงได้ศึกษาดูมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี ยี่สิบ และ ไอ พี หกสิบห้า ว่าหมายถึงอะไรก็พบว่า ไอ พี ยี่สิบ นั้นป้องกันนิ้วมือและไม่มีการป้องกันน้ำส่วน ไอ พี หกสิบห้า นั้นป้องกันฝุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และป้องกันการโดนฉีดน้ำ โดยน้ำเข้าได้เพียงเล็กน้อยขอสไลด์แผ่นถัดไปครับ สรุปคือโครงการดังกล่าวนั้นอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งโดนทั้งฝุ่นโดนทั้งลมโดนทั้งน้ำแต่กรมทรัพยากรน้ำกลับลดมาตรฐานการกันน้ำเป็นแบบไม่ต้องกันกันน้ำทางทางด้านหลังอย่างนั้นก็ได้หรือครับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดผลเสียในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมดูแลบำรุงรักษาที่อาจจะต้องทำให้มีการซ่อมแซมอยู่บ่อยครั้งและสุดท้ายคืออะไรครับ สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน ข้อห่วงกังวลของผมคือเราควรที่จะมี ไอ พี ให้ชัดเจนและครอบคลุมทั้งระบบ เครื่องมือควรมีมาตรฐานสากลยอมรับและคุณสมบัติจะต้องเหมาะสมกับสภาวะภูมิอากาศของประเทศไทยขอสไลด์แผ่นถัดไปครับ ประเด็นที่สองครับคำถามคือราคา หนึ่งสิบเจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนั้นเหมาะสมหรือไม่ ผมพบเงื่อนไขในข้อ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ สไลด์ถัดไปครับ กำหนดผู้ร่วมประมูลที่ว่าจะต้องมีผลงานประเภทเดียวกันกับโครงการดังกล่าวครับท่านประธาน ทำให้มองได้ว่าเงื่อนไขนี้เขียนขึ้นมาก็เพื่อล็อกสเปคหรือล็อกงานให้กับบริษัทเจ้าเดิมหรือไม่เพราะอุปกรณ์ชุดนี้ชุดนี้จะมีเพียงแต่กรมทรัพยากรน้ำที่เป็นผู้ใช้งานหลักเท่านั้นเองทำให้ผู้ร่วมประมูลรายใหม่ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมแข่งขันได้เลยครับขอสไลด์ถัดไปครับ ก็มีคำถามต่อไปอีกว่าข้อกำหนดวงเงินที่เคยทำงานที่ระบุไว้ว่าจะต้องไม่น้อยกว่าสามล้านห้าแสนบาทนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรสไลด์ถัดไปด้วยครับ เมื่อตรวจสอบการซื้ออุปกรณ์ระบบเตือนภัยล่วงหน้าในอดีต ผมพบประกาศผู้ชนะการประมูลเมื่อ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน สามสิบล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ขออนุญาต ใช้ชื่อผู้ประมูลเรียกว่าบริษัทสอเสือก็แล้วกันครับ ซึ่งพบว่าบริษัทสอเสือนี่เองเคยมีคดีความด้านการกีดกันทางการค้ากับกรมทรัพยากรน้ำด้วยครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ และเมื่อขุดลึกลงไปอีก พบอะไรครับ พบเอกสารที่น่าสนใจก็คือการประกาศกรมทรัพยากรน้ำในเรื่องของประกวดราคาจ้างติดตั้งระบบภัยล่วงหน้าหรือ Early Warning สำหรับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อขุดไปขุดมาก็ต้องตกตะลึงครับท่านประธานและต้องขอขอบคุณทีมงานที่อุตส่าห์อดตาหลับขับตานอนค้นข้อมูลเหล่านี้มานะครับ ขอสไลด์แผ่นถัดไปครับ การประกาศผู้ชนะประมูลครั้งนี้พบว่าอะไรครับ พบว่ามีกิจการร่วมค้าทอทหาร ชนะการประมูลด้วยวงเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านห้าแสนบาทซึ่งเป็นราคาเสนอที่สูงที่สุดแต่เป็นราคาที่ต่ำกว่าราคากลางเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ผู้เสนอราคาราคาที่ต่ำที่สุดคือใครครับก็คือบริษัทสอเสือ ในเสนอวงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านหกแสนหกหมื่นบาทครับท่านประธาน สิ่งที่ทำให้ผมตระหนกและตกใจและตะลึงไปมากกว่านั้นคืออะไรครับ พบว่า กิจการร่วมค้าทอทหารและบริษัทสอเสือ ต่างก็มีเจ้าของเดียวกันครับ ก็คือบริษัทดอเด็กนั่นเอง ซึ่งบริษัทดอเด็กเนี่ยเป็นเจ้าของหรือเป็นบริษัทแม่ของทั้ง ทอทหารและบริษัทสอเสือกระทั่งว่าบริษัทดอเด็กนี่เองได้ออกแถลงข่าวว่า ได้โครงการของรัฐบาล ทั้งที่ทำการติดตั้งใหม่และซ่อมแซมระบบเดิม โดยบริษัทดอเด็กนั้นถือหุ้นอยู่เท่าไหร่ครับร้อยละเก้าสิบในกิจการร่วมค้าทอทหาร และบริษัทดอเด็กนี่เองก็ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทสอเสือ จึงทำให้เป็นข้อสังเกตได้ครับว่าท่านประธาน ว่าบริษัทดอเด็กนั้นเป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้ยื่นข้อเสนอราคารายอื่นหรือไม่ ขอสไลด์แผ่นสุดท้ายเลยครับ ผมขอสรุป อย่างนี้นะครับท่านประธานในข้อที่หนึ่ง ที โอ อาร์ ด้านเทคนิคไม่มีความเหมาะสมที่จะสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทนต่อสภาวะภูมิอากาศของประเทศไทย ข้อที่สอง ความโปร่งใสของ ที โอ อาร์ ในการประมูล และการที่มีเพียงแค่ไม่กี่บริษัทที่เข้าร่วมประมูลในอดีตซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่เป็นบริษัทเดียวกันหรือเป็นบริษัทในเครือเดียวกัน จากคำเสนอขอรับงบประมาณของหน่วยงานดังกล่าว ผมจึงขอให้มีการปรับลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ และแก้ไข ที โอ อาร์ ให้เหมาะสมในอนาคตรวมถึงทำให้เกิดความโปร่งใสต่อไปด้วยครับท่านประธานขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปท่าน